สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Inder นะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาพร้อมกับ เอ็ม วี Reaction ที่เรารอคอยอยู่เหมือนกันเนาะ ชื่อเพลง
ค่ะคืออะไรคะ
ละลายนะคะ โดย FreenBecky ค่ะ ต้นฉบับเป็นของ
ซึ่ง โฟร์มดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเป็นวัยของ
พวกเรา
เรานั่นเองนะคะ
เบกกี้อาจจะยังแบบไม่รู้จัก
เบกกี้คงจะไม่รู้จัก เออ
อืม แต่เราก็คือกรีดกรารมาก
เอา
เออ
เออ แม่ดีใจว่างั้น
อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ มาแล้วจ้า เป็นแดงดำนะคะ
อืม อ่า
มาติมแดงดำ
เป็นธีมแบบ Lollipop
เออ
Wonderland อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คุณแอบดูไปแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เราแอบดูไปแล้ว สามสี่รอบแล้วค่ะ
ฉันไม่มีเวลาดูเลยค่ะ
เพราะเราห้ามใจไม่ได้
วิน่ารักมากเลยอะ
เนี่ย
วิลูกน่ารัก
ต้องมีเพลงนี้ในคอนแน่นอน
เออ ต้องมีแน่เลย
และเราก็ร้องกันได้แน่นอน เพราะเป็นวัยของเราเรา
ใช่
ลูกคุณเปิดนะ
อุ๊ย ลูกเปิด <laughs> ดีใจ
คุณลูก
ดูซีทำเสียงเล็กเสียงน้อยอีกแล้วพอเห็นลูกอะ
วีสวยมากเลยนะ
เออ อุ๊ย สวยมากเลยอะ
ฟีนสวยมากเลยอะ
เออ <laughs> ลูกฉันก็สวยจ้ะ
อืม
เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ
เราจะพูดอะไรกันอีกกี่ล้านรอบนะ
สิบล้านรอบ
อืม
เฮ้ยน่ารักเนาะ
หน้าฟีนสวยมากเลยค่ะ
ไม่น่ารักขนาดนั้นวะน่า
เบกกี้ก็น่ารักค่ะ
ชมเขาแล้วชมเขาอีกดูสิ อุ้ยเราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อย่าชนะ
แต่ส่วนใหญ่คลิปของ Idol Fact ก็ไม่ค่อยไม่โดนเนาะ
เออเราไม่โดนเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ช่อง Idol Fact
ค่ะ คะเหมือนเขาอยู่ในบ้านขนมหวานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
<laughs>
ไม่รู้ว่าถ่ายที่ไหนนะแต่สวยมากเลย
อืม น่ารักเชียว
อืม เนี่ยลูกคุณอะ
เออ อืม
ฟีนน่าจะ enjoy
<laughs>
เพราะแบบน่าจะเป็นเพลงที่เขารู้จักนะคิดว่านะ
เออ
มันมีท่าเต้นด้วยนี่เพลงเนี้ย คุณคุณจำได้ไหม
อืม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 อย่าเลย <laughs> อย่าเลยไง
น่ารักก็ นี่นี่เขามีนิดนึงนะท่า
อ่าอ่า
เออ สวยค่ะ
อืม
น่ารักค่ะ
จริงน่ารักมาก น่ารักไปสิบรอบแหละตอนเนี้ยพูดไปสิบยี่สิบรอบแหละ
จริง เราเป็นเพลงที่แบบออกมาก่อนที่จะขายบัตรด้วยเนาะ
เออใช่ใช่
แล้วไม่มีการประกาศก่อนด้วย
หลังไม่ใช่เหรอเราอะ
เออหลังใช่
หลังหลังเออพอขายบัตรเสร็จ
แต่ว่าประกาศก่อนหนึ่งวันเองเนาะ
อืมใช่
แบบไม่ได้ประกาศก่อนเออเราจะพูดอย่างงี้ พูดผิดตลอดเลยช่วงเนี้ย
เหมือนเขามาเซอร์ไพรส์เราอะ
ประมาณนั้นเนาะ เม็ดเยอะนะคะ
เออ <laughs> จริง เราซื้อไผ่เราตลอดเลย
อืม แต่สะพายอย่างงี้ก็ชอบค่ะ
เออน่ารักนะ <laughs> น่ารักอีกแล้ว
ช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ ก็ใจมันหายละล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 าย
อือหือ
เธอ
เสียงน่ารักมากแบบ
เออ
เหมาะอยู่แล้วเนาะแบบเป็นสมัยโฟร์โมสอะ
ใช่ใช่
ลอยละลอยละลอยไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ ช่วยดูแลใจฉันหน่อยได้ไหม
อืมเอา
feel แบบชุดแบบ Alice in Wonderland อะธีมกินน้ำชาจิบน้ำชาขาวดำแดง
อืมเออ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 ใช่ใช่ใช่เหมือนเลย อันนี้เขาน่าจะงานเร่งเหมือนกันนะเนี่ยเขาถ่ายฉากเดียวเลย <laughs> เออเอา
อืม เออใช่เขาฉายที่เดียวเนาะ
อ่า
ไอ้
เจอกันจ้ากดบัตรมาแล้วจ้า
เจอกันจ้า
<laughs> กดบัตรมาแล้วจ้า
เมาซะหน่อยเดี๋ยวเมาซะหน่อย
เมาจ้าเมาใช่จ้าเมาเมาว่าอะไรจ้า
เย้ มาเมาเรื่องกดบัตรก่อนเลย
กดบัตร
เราได้แล้วนะคะทุกคน
ทุกคนเราดีใจมากเลยอ่ะจริง
เจอกันนะจ๊ะ
เจอกัน
แบบ ให้คนช่วยกดกี่คนนะ
ห้าคน <laughs> กลัวกดไม่ทัน
เออสุดยอดมากสุดยอดมากจริง
จริง
ในที่สุดก็ได้มา
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะมี
ทักทายเราได้นะ
ใช่ค่ะถ้าเจอ
เออ
ก็พูดคุยได้แต่ว่า เราก็จะเหนื่อยๆนิดนึงคนคนต่างจังหวัดนะคะ
โอ้ยคุณขำนะ
เก็บเก็บภาษาบ้านไม่ค่อยอยู่
ภาษาบ้านเออเราก็จะพยายามแบบตอนแรกก็จะแอบแอบแต่พอคุยไปเริ่มสนุกก็จะเหนื่อยแหละเออ
เออ อืม เออประมาณนั้น
จริง อ่าเราเมานิดนึงว่าตอนเนี้ยเราต้องขออภัยกับ ทุกคนที่มาเมนว่าแบบอยากให้เรา react อะไรต่างๆคือเราเห็นแล้วนะคะแต่แบบเราอัปเดตไม่ค่อยทันนะคะช่วงนี้เนื่องจาก
เออเราเห็นแล้วนะเราเห็นแล้ว อืม
น้องๆ FreenBecky
ถูก
งานเยอะมากนะคะซึ่งล่าสุดคือไป
ถูก
ญี่ปุ่นเนาะ
ไปญี่ปุ่นมีไปเดินแฟชั่น
มีโตเกียวเกิร์ลอะไรคอลเลกชันเออแล้วก็ไป
มีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ของ Idol จี แอล สองพันยี่สิบห้าเนาะ
อ่ะใช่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 
เออแล้วก็แบบ ตามไม่ค่อยทันนะคะต้องขออภัยด้วยแต่ว่า เราก็จะหาเวลา มา react ย้อนให้นะคะ
ใช่ค่ะ react แน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ
ส่วน ใช่ค่ะส่วนคู่หลิงออมนะคะก็อย่าได้น้อยใจไปนะคะ
อืม อันนี้ก็ react แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
แน่นอนละเราตามอยู่ตลอดนะคะล่าสุดเป็น brand ambassador ของ Caltech เนาะ
อืม
แล้วล่าสุดนี้ก็คือบินไปปารีสแล้วนะคะใช่ค่ะ
มีพงมีเพลงด้วย อ่าใช่
เออของ Dior เนาะไป Fashion Week
หรอเนี่ย
เราก็ตามอยู่ค่ะแต่ว่าแบบเรา react ไม่ทันจริงเนื่องจากเราก็โดนงานเข้าเหมือนกันค่ะ
น้องงานเข้าเราก็งานเข้า
ใช่ค่ะแต่ของเราคืองานโอฟรีค่ะอุ้ยเมานิดนึง
อืม เออ <laughs>
แอบนิดนึงอะ
เออเมาหน่อยอ่ะ
เอออะ
อ่ะโอเคปิดแล้วนะคะ
ปิดเถอะ อย่างงอนเรานะที่เราแบบ
อืม
อัปเดตไม่ทัน
โอเคอ่ะอินเดอร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้แม้ช่วงนี้เราจะตอบไม่ทันแต่เราก็จะตอบทุกคนนะคะหรือว่าเราจะกดไลค์ตลอดดูตลอดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย